สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เบลล่านะคะ กับช่องโหราเบลล่าพามูค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายของเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2566 ของชาว 12 ราศีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดาวอัปเดตกันก่อนนะคะ ว่าในเดือนพฤศจิกายนนะคะ มีดวงดาวอะไรที่โยกย้ายกันบ้างค่ะ เริ่มจากดาวพระพุธนะคะ ซึ่งย้ายเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ซึ่งจะย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกค่ะ ต่อมานะคะก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์นะคะ ย้ายเข้ามาแล้วเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะซึ่งย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกัน และมีตำแหน่งเป็นมิตรค่ะ ดวงต่อไปนะคะก็คือดาวพระเกตุซึ่งย้ายเข้ามาเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภค่ะ ต่อจากนี้นะคะ ดาวอังคารนะคะ ก็จะย้ายราศีจากราศีตุลนะคะ เข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งจะย้ายวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและราชาโชคค่ะ ตามมาด้วยดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งก็จะย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกเช่นกันค่ะ ย้ายนะคะวันที่ 17 พฤศจิกายนค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือดาวพระพุธค่ะ ซึ่งจะย้ายอีกครั้งนะคะวันที่ 24 พฤศจิกายน ย้ายจากราศีพิจิก เข้าสู่ราศีธนูค่ะ ได้ตำแหน่งประนะคะ นอกจากนี้นะคะวันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ ดาวเสาร์ก็จะเดินหน้าเต็มกำลังแล้วค่ะ ซึ่งการเดินหน้าเต็มกำลังของดาวเสาร์และการโยกย้ายของดวงดาวต่างๆ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อทั้ง 12 ราศีนะคะ เราไปฟังคำทำนายกันในคลิปกันเลยค่ะ คำพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกุมภ์ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินและโชคลาภนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะโชคดีในเรื่องของการเงิน และก็โชคลาภค่ะ นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าคุณใช้เงินเก่ง และให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการลุ่มหลงในการใช้เงินไปในทางที่ผิด เช่นหมกมุ่นในเรื่องของหวย หุ้น การพนัน สิ่งเสพติด สุราเป็นต้นนะคะ หรือไม่คุณก็เอาเงินไปทุ่มเทให้กับความรัก และก็ยังต้องระวังเกี่ยวกับการโดนโกงค่ะ แต่คุณก็จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวของคุณมาได้ด้วยสติปัญญาของตัวคุณเองค่ะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านรถที่ดิน หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ นอกจากนี้นะคะ การเงินและโชคลาภของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้มาจากการเดินทางจากสังคมจำนวนมาก เช่น การโฆษณาประชาสัมพันธ์ สื่อออนไลน์ต่างๆ หรือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมลงทุน หรือมีรายได้มาจากญาติพี่น้อง หรือว่าคนรัก หรือรายได้ที่มาจากต่างประเทศค่ะ ในเรื่องการงานนะคะ ช่วงต้นเดือนนะคะ ยังคงต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ หลังจากวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ การงานของคุณจะเริ่มมั่นคงขึ้นค่ะ แต่ว่ายังต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของความใจร้อนนะคะ อารมณ์ของคุณบางครั้งยังขึ้นขึ้นลงลง และยังต้องรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารต่างๆ หากท่านใดกำลังหางานอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานค่ะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง งานโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือการทำงานที่เกี่ยวกับสื่อออนไลน์ต่างๆ แต่ว่าหากท่านใดนะคะที่ต้องทำงานร่วมลงทุนกับญาติพี่น้องหรือว่าคนรักนะคะ ช่วงนี้ยังคงต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งและคำพูดค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้ยังคงต้องระมัดระวังนะคะ มีปัญหาปากเสียงทะเลาะกันค่ะ บางครั้งความคิดเห็นยังไม่ค่อยตรงกันนะคะ เนื่องจากใจร้อนค่ะ บางรายนะคะถึงขั้นหย่าร้าง และยังต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุผ่าตัดผ่าเจาะหรือโรคที่เกี่ยวกับกระดูกค่ะ ระวังสุขภาพทั้งของคุณและของคู่ครองคุณด้วยนะคะ คนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคู่ครองที่มาจากแดนไกลหรือชาวต่างประเทศ หรือคุณได้เพื่อนเป็นแฟน หรือเพื่อนคุณจะแนะนำแฟนมาให้ค่ะ มีโอกาสได้พบเจอคู่ครองในการเข้าสังคมนะคะ หรือว่าในที่ทำงานค่ะถ้าหากเจอแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะคบและก็ดูนิสัยกันไปก่อนค่ะ ฤกษ์มงคลนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนสำหรับทำการมงคลในกรณีต่างๆนะคะ ได้แก่วันต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ วันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน ช่วงเวลา 9:06 น.ถึง 23:30 น.ค่ะ วันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน หลังช่วงเวลา 11:06 น.เป็นต้นไปค่ะ วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน หลังช่วงเวลา 11:54 น.เป็นต้นไปค่ะ วันพฤหัสที่ 16 พฤศจิกายน ก่อนช่วงเวลา 11:06 น.ค่ะ วันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน หลังช่วงเวลา 7:54 น.ค่ะ วันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน ก่อนช่วงเวลา 23:30 น.ค่ะ วันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน ช่วงระหว่างเวลา 14:42 น.ถึง 15:30 น.ค่ะ วันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน ก่อนช่วงเวลา 13:30 น.ค่ะ วันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน ก่อนช่วงเวลา 13:06 น.ค่ะ วันพุธที่ 29 พฤศจิกายน หลังช่วงเวลา 13:54 น.ค่ะ และวันสุดท้ายนะคะในเดือนพฤศจิกายน คือวันพฤหัสที่ 30 พฤศจิกายน ช่วงเวลาฤกษ์นะคะ 12:42 น.ถึง 14:42 น.ค่ะ คู่เลขมงคลประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ได้แก่ 14 15 53 และ 09 ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งการพยากรณ์นะคะ เป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆนะคะ หากท่านใดนะคะ ต้องการที่จะตัดสินใจในเรื่องสำคัญนะคะ ก็ยังต้องขึ้นกับพื้นดวงของดวงชะตาของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อาจารย์ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์ค่ะ ซึ่งทางบริษัทนะคะ รับจัดทัวร์จองห้องพัก รถรับส่ง และจองออกรอบกอล์ฟทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ ก็ให้ติดต่อมาทางรายการกับอาจารย์ได้เลยค่ะ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ